เราก็จะไปตัดเป็นคลิปสั้น คลิปสั้นลงใน TikTok คลิปสั้นไปลงใน Reels คลิปสั้นไปลงใน Shorts นะพี่น้องคิดดูแล้วกันนะเนี่ยขนาดสามอย่างเนี้ย แล้วก็ ใน YouTube ใน Shorts ก็มีเงินเข้า ใน TikTok ก็มีก็มี คือมันอาจจะเล็กน้อยๆนะครับ พี่น้องฟังดีๆนะครับ มันอาจจะเล็กๆน้อยๆแค่หลักสิบหลักยี่สิบหลักสามสิบแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่า หลักสิบ ถ้าได้บ่อยๆ เป็นหลักร้อย ถ้าได้บ่อยๆเป็นพัน ถ้าได้บ่อยๆเป็นหมื่น ถ้าได้บ่อยๆเป็นแสน หลักสิบถ้ามาหลายๆช่องทางมันก็เป็นหลักร้อย เห็นไหมครับ หลักร้อยหลายๆช่องทางก็เป็นหลักหมื่น พี่น้องรู้ไหมครับว่า อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าปฏิเสธเงินน้อย มีช่วงหนึ่งอาจารย์นันคิดว่าโอ้ยไร้สาระนะ ไร้สาระการทำ อย่างในหน้า TikTok ไร้สาระ ได้เงินไม่กี่ตังค์หรอก โอ้โห มองมองไปทีเด็กนะครับ เด็กเด็กอายุไม่เท่าไหร่นะครับทำในหน้า TikTok จากเริ่มต้นไม่รู้อะไรต่อแตะต่อแตะต่อแตะค่อยๆทำไป โอ้โห พี่น้องพี่น้องรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ผ่านไปแป๊บเดียวครับ พอคลิปมันไวรัลคลิปมัน mass นะครับ โอ้โห รายได้เป็นหลักแสนอะต่อเดือนอะ บางคนสี่ห้าแสนนะครับ มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงในหน้า TikTok จะมีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับ มันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นไปไม่ได้ในแง่ของการทำมาหากิน มันเป็นไปไม่ได้ในการหาเงินในวิธีการอื่น มันเป็นไปไม่ได้ในการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เพราะมันต้องใช้เวลา มันต้องใช้อากาศ มันต้องใช้การดูแลรักษา แต่มันเป็นไปได้ในคลิป mass มันเป็นไปได้ในในหน้า TikTok มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากครับ มันเป็นเรื่องที่เรามองข้ามไม่ได้ นี่แค่หนึ่งช่องทางนะ นี่แค่หนึ่งช่องทางนะอาจารย์กำลังจะบอกว่าแค่หนึ่งช่องทางนะพี่น้องที่เคารพ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าพี่น้องค่อยๆทำให้มัน ติดทุกช่องทาง ให้มันเป็นสี